สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะ มาพบเจอกับนกกันอีกครั้งกับคลิปราศีประจำเดือน มิถุนายนแบบนี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ระหว่างคนโสด คนคู่กันสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ เหมือนเดิมที่นกบอกเสมอๆนะคะ จะมีเรื่องที่น่ารักของเราทำทำสแตมไว้ให้อยู่ข้างล่าง ยังไงขอความกรุณานิดนึงไปกดไลค์ขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาหน่อยนะคะ เพราะถ้าใครทำอะไรดีๆให้เราโดยที่เขาไม่ได้คาดหวังสิ่งตอบแทน อย่างน้อยสิ่งที่เขาควรจะได้ควรจะเป็นคำขอบคุณเล็กๆน้อยๆก็ยังดี เรามาเริ่มกันนะคะที่คนโสดชาวราศีมีน ความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตเป็นอย่างไรบ้าง โสดราศีมีนนะคะ เออราศีมีน ขอดูไพ่ไนท์ถือดาบหน่อย จริงๆ คนโสดราศีมีนคุณน่าจะมีคนที่เขาแอบปลื้มๆหรือแอบสนใจหรือแอบถูกใจในตัวคุณอยู่นะคะ ถ้าใครที่แบบเขาชอบทักมาหาคุณแล้วก็หายไปอ่ะ ทักมาแป๊บๆแล้วก็หายไปอ่ะ อยากจะให้รู้ว่าคนคนนี้เขาน่าจะสนใจคุณนะ แบบว่ามาไม่ค่อยสม่ำเสมออะนะคะ คือมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยซ้ำอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวเขามาแป๊บๆแล้วก็หายไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวคุณน่ะน่าจะมีคนที่สนใจในตัวคุณ แต่ชาวราศีมีน ไม่รู้ทำไมไพ่นกถึงออกมาบอกว่าคุณรู้สึกว่าคุณน่าจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก หรือรู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่ work หรือเปล่ากับการมีความรักกับการพัฒนาความสัมพันธ์กับใครนะคะ ไพ่มันขึ้นไพ่เก้าเหรียญ ตัวคุณก็ดูเป็นคนโสดที่มีความสุขดีนะ ขอนกดูหน่อยนะคะว่าในเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนโสดราศีมีนนะ ให้ขึ้น The Fool นะคะ โอเค ราศีมีนดูเหมือนในเดือนนี้นะคะ คนโสดคุณมีเกณฑ์จะมีการติดต่อมาของคนเก่าๆในชีวิตนะคะ เออไพ่ขึ้นไพ่ห้าเหรียญ reverse มีเกณฑ์ที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเดินออกไปจากชีวิตคุณแล้วนะคะ วนกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีก แต่ทีนี้ชาวราศีมีนการกลับมาของเขานกก็ยังไม่ได้อยากให้คุณไปโฟกัสมาก แต่เชื่ออยู่แล้วล่ะว่าตัวคุณก็คงไม่ได้โฟกัสอะไรขนาดนั้น เพราะไพ่มันขึ้นว่าหนึ่งเขาไม่พร้อมให้ความมั่นคงนะคะสองการมาของเขาเนี่ยโหมันเป็นไพ่ของการกลับมาจริงๆอะการกลับมาของเขาเพราะไพ่มันขึ้นว่าตัวคุณน่ะเป็นคนน่ารัก เป็นคนนิสัยดี เป็นคนที่ค่อนข้างเข้าอกเข้าใจในความรู้สึกเขาพอสมควรราศีมีนเป็นคนที่พยายามสร้างบรรยากาศให้คนรอบข้าง มีความสุขมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ถึงแม้ว่าตัวเองจะน่าชื่นอกตรมก็ตามนะคะ นี่คือลักษณะเฉพาะเลยของราศีมีนนะคะ ขอนกดูหน่อยว่าใครที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีน ใครที่จะกลับมาคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังนะ เคยทำให้คุณเสียใจนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู ทีนี้การวนกลับมาของเขาเนี่ย อ่ะ เอา เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าใคร เขาคือใครคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลนะคะ คนต่างที่ต่างถิ่น นกรู้สึกว่าลึกๆแล้วไม่คุณรอเขาก็เขารอคุณน่ะมันมีการรอคอยที่จะติดต่อสื่อสารรอคอยที่จะได้พูดคุยกันนะคะทีนี้ความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะเคยเป็นคนคุยกันแล้วรอบหนึ่งทีนี้มันไม่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วมันก็คงจะหยุดคุยกันไปแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาในเดือนนี้ขอนกดูหน่อยว่าเขาติดต่อคุณมาเพื่ออะไรคะ คือเอาจริงๆนกว่าตัวเขาไพ่ขึ้น The Star คุณอาจจะดูสวยขึ้นดูดีขึ้นดูแบบ ดูชายขึ้นหรือคุณอาจจะดูมีชีวิตที่ดีขึ้นมันเลยทำให้ตัวเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณน่ะทีนี้ประเด็นคือนกว่าเขาน่าจะ plan มาสักระยะแล้วว่าอยากจะติดต่อมาหาคุณบางคนมีการบล็อกบางคนมีการปิดกั้นกันไปบางช่องทางนะคะแต่มันไม่ใช่ทุกช่องทางหรอกเพราะไพ่มันขึ้นว่าถ้ามันทุกช่องทางจริงๆอ่ะตัวเขาติดต่อคุณไม่ได้หรอกนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่มันขึ้นว่าเขามีเกณฑ์ที่จะติดต่อคุณจนได้ชาวราศีมีนนะคะ อืม คนคนนี้คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่เขามีคู่แล้วด้วยนะเพราะไพ่ขึ้นไพ่สี่คทา reverse ไปเช็คให้นกนิดนึงนะคะ ขอดูเอาคำหน่อยสิว่าการกลับมาของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะกับคนคนนี้โอ้โห Six of Cups ขึ้นชัดมากการกลับมาของคนคนนี้เนี่ยคุณอาจจะคุยกันแบบบทสนทนามันไม่ค่อยได้ต่อเนื่องไม่ค่อยได้จริงจังอะไรกันมากนะคะแต่คนคนนี้เขาจะดูพยายามมากเลยนะในการที่จะเหมือนอะถ้าสมมติว่าหายไปได้สักวันสองวันนะเดี๋ยวก็จะกลับมาอีก ทีนี้คนคนนี้เนี่ยการกลับมาเนี่ยนะคะมันมี ความที่เขาพยายามที่จะเข้าหาคุณได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นคุณไม่ต้องสงสัยนะถ้าสมมุติว่า เขาไม่ได้รู้คือไม่ได้ติดต่อกับคุณแต่กลับรู้ทุกอย่างในชีวิตคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้างหรืออะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยคุณรู้ได้เลยว่าเขาส่องคุณอยู่นะคะน้องรู้สึกว่าบรรยากาศในเดือนนี้จะชิลๆคือตัวคุณก็ชิลๆอ่ะคือหนึ่งคุณไม่ได้คาดหวังอะไรกับคนคนนี้แล้วนะคะ คุณไม่ไว้ใจเขาอ่ะสองมันเหมือน มันเหมือนคนคนนี้เขาก็จะพยายามเข้าหาคุณเนี่ย แต่ไพ่มันก็ขึ้นว่าคุณน่าจะยังไม่ไว้ใจดีแล้วค่ะที่ไม่ไว้ใจเพราะไพ่นกก็ขึ้นประมาณว่ายังไว้ใจไม่ได้อยากให้ดูสถานการณ์ดูหน้างานไปก่อนนะขอดูหน่อยซิชาวราศีมีนนะคะไพ่ special ออกมาบอกว่ายังไงบ้าง ดูเหมือนไพ่ special ออกมาบอก gift นะคะคนคนนี้นกไม่แน่ใจเขาอาจจะเอาของมีค่าเอาของขวัญหรือเอาของอะไรพิเศษพิเศษมาให้กับคุณหรือเปล่านะคะไพ่มันขึ้นว่าตัวเนี่ย letter จริงๆด้วยอาจจะเป็นการส่งข้อความนะคะอาจจะไม่ถึงขั้นส่งจดหมายหรอกโหนี่มันสมัยไหนแล้วนะคะส่งจดหมายกว่าจะถึงกันก็พอดีทีนี้ love ขึ้นคือเขาไม่ได้เข้ามาหาคุณแบบเพื่อนนะคือเข้ามาโดยที่มันมีความรักอยู่ตรงนั้นมีความรู้สึกดีๆอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ทีนี้เออไพ่มันขึ้นไพ่ wife คุณไปเช็คให้นกด้วยว่าเขามีคู่หรือยังอันนี้สำคัญมากจำเป็นมากๆนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคุณจะเข้าไปในวงโคจรที่มันอาจจะเป็น third party ได้ คนคนนี้เขาอาจจะอยากชวนคุณไปแบบอาจจะอยากชวนคุณไปกินข้าวที่มันมีที่ที่เพื่อนเยอะๆ หรือไปทำกิจกรรมกับคนกลุ่มเยอะๆ อะไรประมาณนี้ อาจจะมาในลักษณะแบบนี้ นกขอดูหน่อยนะคะว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ดาวอาทิตย์ของของเขาน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้เนาะค่ะจะเป็นคนธาตุดินนะพฤษภกันมังกร หรืออาจจะเป็นกัน หรืออาจจะเป็นพิจิก ดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ลัคนาของเขาอาจจะอยู่ดังต่อไปนี้ ขอนกดูไพ่บรรยากาศหน่อยนะคะ ไปเช็คกันได้นะคะ birth chart จะอยู่ข้างล่าง เอ่อ ไพ่บรรยากาศความรักออกมาบอกว่า เอ่อ คุณคงดูดีขึ้นแหละ จริงๆนะ ชาวราศีมีนนกรู้สึกนะคะ บางคนดูสวยขึ้น บางคนดูน่ารักขึ้น ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ทีนี้ไพ่ออกมาบอกว่า time to go go for it <laughs> มีน อย่าเพิ่งไว้ใจนะคะ พี่ยังยืนยันคำเดิมว่ารอดูสถานการณ์ไปก่อน คือเมื่อไหร่ที่ใครสักคนหนึ่งเขาไม่ได้อยู่กับเราในยามที่เราลำบาก หรือยามที่เรามีปัญหาในชีวิต การกลับมาของเขาอย่าเพิ่งให้ใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะแน่นอนการกลับมาของเขามันต้องมี something มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆนะคะ เอ่อ เราคิดบวกได้ แต่ต้องคิดบวกภายใต้การระมัดระวังใจตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะ ชาวราศีมีนนะคะ ขอดูไพ่ คำแนะนำหน่อย A happy home คุณคงเป็นความรู้สึกแบบเหมือนเขาอยู่บ้านมั้ง ไพ่ออกมาบอกว่าที่เขากลับมาหาคุณเพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดีอ่ะ เป็นคนดี มีความดีอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วตัวคุณก็ดูเหมือนแบบเป็นคนที่อาจจะเข้าอกเข้าใจคนอื่นในระดับหนึ่ง มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่กลับมามันดูอบอุ่นน่ะ เหมือนบ้าน แต่นกก็แนะนำนะว่าอยากให้คุณเป็นคนแบบนี้แหละ เป็นคนที่น่ารักแบบนี้แหละ ชาวราศีมีน แต่อย่าน่ารักจนมันทำร้ายใจเรานะคะ เป็นไปได้ให้มีพื้นที่ให้เราได้หายใจ ให้มีพื้นที่ให้เราได้รู้สึกว่า เออ นี่มันคือพื้นที่ของเราบ้างนะคะ อย่า อย่าให้พื้นที่ของเรากับคนอื่นไปจนหมด อ่ะ ไปลุยกันต่อนะคะ กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีมีน ขอพี่นกปิดเสียงแป๊บ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีมีน ความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตเป็นยังไงบ้างคะ โอเค ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะ มันมีการพยายามทำให้อีกฝ่ายประทับใจ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามมากๆจริงๆ เพื่อจะเอาชนะใจอีกฝ่ายให้ได้ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็นิ่งเก่งนะคะ ทีนี้ มันมีความรัก มีความรู้สึกดีๆอยู่ตรงนี้ แต่มันมีคนใดคนหนึ่งที่แบบ อารมณ์แบบ ไม่ใช่ catch me if you can นะ คือแบบว่าจับฉันสิอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันเป็นลักษณะของการที่แบบ อาจจะเป็นคุณก็ได้ราศีมีนที่แบบคุณเหมือนเหนื่อย อาจจะเป็นเหนื่อยในเรื่องของความรัก มัน มันเหมือนไม่อยากที่จะทำอะไรในตอนนี้ อยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ขอดูหน่อยซิ แล้วเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ เดือนมิถุนายนนะ โอ้ ก็ยังอยู่ในระหว่างศึกษากันไม่จบไม่สิ้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็ยังจะศึกษากันเนี่ยแหละ แต่ทีนี้ในเดือนนี้ชาวราศีมีนคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่ มีเรื่องของการพาไปเจอเพื่อนฝูง อาจจะพาออกงาน อาจจะพาไปเจอคนนู้นคนนี้ให้รู้จักกันมากขึ้น ในเดือนนี้ชาวราศีมีนไม่ว่าคุณจะเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคุณเป็นคน คนโสด คุณมีเกณฑ์จะมีคนเก่าๆกลับมาทางนั้น นะคะ ไพ่นกขึ้นแบบค่อนข้างชัดในเดือนนี้ต่อให้คุณมีคนคุยอยู่ในตอนนี้ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเก่าๆวนกลับมาในชีวิตคุณถามว่าจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ไหม นกว่าไม่ได้ส่งผลขนาดนั้น มันเหมือนกับแบบ มันคนละเรื่องกันน่ะนกว่าชาวราศีมีนคุณค่อนข้างแยกแยะได้ในระดับหนึ่งนะคะ ขอนกดูหน่อยว่า เอ่อคนที่คุณคุยเนี่ยเขารู้สึกไงกับคุณชาวราศีมีน เออเขาน่าจะชอบคุณมากนะไพ่ขึ้นสองถ้วย เขาน่าจะชอบคุณมาก แต่ว่าเขาน่าจะรู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะ offer หรือว่าไม่ว่าเขาจะยื่นอะไรให้กับคุณน่ะ นะคะ มันดูเหมือนยังไม่เป็นผลตอบรับที่ดีสักเท่าไหร่ บางคนอย่างเงี้ยเขาอาจจะ plan ที่อาจจะอยากมาเจอคุณนะคะ อาจจะอยากไปไหนมาไหนกับคุณ คุณก็ดูประวิงเวลาแบบเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยเจออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็น vice versa ก็ได้นะ มันอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ ทีนี้ตัวเขาก็พยายามแบบใจดีสู้เสือในการอยู่กับคุณน่ะ คือเขารู้นะว่าคุณไม่พร้อมที่จะยึดติดกับใคร แต่เขาพยายามประคองตัวเองให้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้แบบ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ทีนี้ไพ่สองเหรียญเนี่ยมันไม่มีความมั่นคงอยู่แล้วค่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องของการประคองกันต่อไป ตัวคุณเนี่ย รู้สึกไงกับเขา คนคุยคุณก่อน คุณค่อนข้างเปิดใจให้เขาพอสมควร แต่ทีนี้คุณรักตัวเองมากเลย ชาวราศีมีนนะคะ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องในระดับหนึ่ง คุณอาจจะค่อนข้างที่จะรักตัวเองมากๆนะคะ มันเลยทำให้คุณเหมือน เออเหมือนคุณทำใจในความสัมพันธ์นี้ตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่ที่มัน toxic เมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่ work หรือเมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่โอเค คุณพร้อมจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ตลอดเวลานกต้องขอบอกชาวสองที่มาดูชาวราศีมีนนะคะ คุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเขาเป็นแบบนี้ คือนกต้องบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วชาวราศีมีนความรักเขาไม่ค่อย work เท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมานะคะในช่วงแบบ สามสี่ ปีที่ผ่านมาความรักแบบคลอกแคลกมากไม่ work จริงๆ ทีนี้ประเด็นคือพอคนที่เจออะไรในเรื่องของความรักมาที่มันไม่ work มันเลยทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นคนที่ชีวิตค่อนข้างที่จะ strong ในระดับหนึ่งนะคะ ขอดูหน่อยว่าชาวราศีมีนคะ คุณจะทำยังไงกับเขาในเดือนนี้ คนที่คุณคุยเนี่ย หกดาบ อืม คุณมีเกณฑ์ที่จะพูดอะไรบางอย่าง ซึ่งคำพูดของคุณคุณอาจจะพูดโดยที่คุณไม่ได้คิดว่าแบบเขาจะเสียความรู้สึกชาวราศีมีน แต่คุณพูดแล้วเขาเสียความรู้สึกนะคะ คำพูดที่คุณพูดอ่ะ อันนี้คือแค่เรื่องของคุณกับเขาไม่รวมคนเก่าที่เข้ามานะ แต่คำพูดที่คุณพูดมันจะทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ค่อย happy เท่าไหร่อ่ะ ทั้งๆที่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดที่คุณไปพูดกับเพื่อนเขาด้วยนะ เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอสังคม หรือมีเกณฑ์ที่จะได้แชร์สังคมร่วมกัน แต่ทีนี้ที่ที่คุณไปพูดเนี่ย มันอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะมีเพื่อนเขาเพื่อนคุณหรือเพื่อนกันอยู่ในนั้นน่ะนะคะ ขอนกดูหน่อยว่าตัวเขาล่ะจะทำยังไงกับคุณ เขาอึ้งนะไพ่มันขึ้น เขาจะประเมินข้อดีและข้อเสียในความสัมพันธ์นี้แบบ หนักมากๆ หนักมากๆจริงๆนะคะ คือตัวเขาไพ่มันขึ้น Wheel of Fortune ในเดือนนี้เขาจะรู้สึกเหมือนแบบ ควรจะอยู่ไหม หรือไม่ควรจะอยู่ต่อ ควรจะไปต่อไหม หรือว่าไม่ควรจะไปต่อ แต่นกรู้สึกว่าตัวเขายังไปต่อนะคะ คือมันเหมือนเขาเองก็ไม่เข้มแข็งพอที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้อยู่ดีอะแต่เขาจะคิดเยอะมากๆในเดือนนี้นะคะ อืม ขอนกดูหน่อยสิ เอาคำจะเป็นยังไงบ้างคะ ชาวราศีมีนคำพูดของคุณบางอย่างมันทำให้อาจจะพูดว่า หนึ่ง ยังไม่พร้อมที่จะคอมมิต สอง ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ได้ถูกเติมเต็ม สาม คุณอาจจะทำให้อาจจะพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้มันออกมาจากความรู้สึกคุณเลย ชาวราศีมีนมันคือสิ่งที่คุณคิด ทุกอย่าง แต่ประเด็นคือพอคุณพูดปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเปราะบาง แต่คุณจะบอกเหตุผลว่าทำไมคุณถึง คุณถึงหนึ่งเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม สอง คุณถึงทำใจในความสัมพันธ์นี้ตลอดเวลา มันเป็นสิ่งที่คุณจะพูดกับเขาอะ นกขอดูหน่อยนะว่าไพ่ special ออกมาบอกว่ายังไงบ้างนะคะ อืม มีเกณฑ์ได้ออกงานสังคมด้วยกัน คุณอาจจะไปเจอเพื่อนเขา เขาอาจจะไปเจอเพื่อนคุณ ซึ่งมันมีเหตุการณ์บางอย่างที่คุณต้องระมัดระวังในเวลาที่ไปใช้กิจกรรมด้วยกันน่ะนะคะ มันมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะพูดอะไรบางอย่างโดยที่โอเคแหละ นกว่าคุณ คุณพูดออกมาจากความรู้สึกอะ แต่ชาวราศีมีนด้วยความที่คุณเป็นธาตุน้ำ มันเป็นเรื่องของ emotional เรื่องของความรู้สึก นำ นำสิ่งที่คุณ คือคุณอาจจะไม่ได้เจตนาไม่ดี คุณอาจจะไม่ได้คิดว่ามันจะมีปัญหา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอคุณพูดแล้วมันพูดในที่ที่คนเยอะๆ หรือพูดในที่ที่เออเขาก็มีบุคคลอื่นอยู่ด้วยนะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาศรัทธาในความสัมพันธ์เนี้ยลดลง ขอนกดูหน่อยว่า ลัคนานะคะ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์ ของเขานะคะ ธาตุลมกุมตุลมิถุน หรือเขาอาจจะเป็นพฤษภนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นมิถุน ทีนี้นกขอดูหน่อย ให้บรรยากาศความรักเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ยชาวราศี ตอนแรกว่าจะไม่เปิดละอ่ะเปิดหน่อยละกันนะคะ ขอดู new partner หน่อย ชาวราศีมีนคุณอย่าให้คนคุยเก่าเข้ามาส่งผลต่อชีวิตคุณและความสัมพันธ์นี้นะโอเคคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเก่าๆวนกลับเข้ามาในชีวิตจริงค่ะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คนคนที่เคยทำให้คุณหนึ่งดึงคุณไปสู่ความสัมพันธ์สองสามคน สองคนที่เคยทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวัง ทีนี้ประเด็นคือไพ่มันขึ้นว่าตัวคุณเนี่ย จะประเมินข้อดีและข้อเสียในความสัมพันธ์นี้กับคนเก่าๆด้วยนะคะมันเลยทำให้ภาวะอารมณ์คุณมันจะส่งผลกับคนเนี้ยหรือคนปัจจุบันที่คุณอยู่ทั้งที่จริงๆโมเมนต์ของความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันก็ไปในทิศทางที่ดีแล้วนะแต่ตัวคุณ นกคิดว่ามันน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เหมือนคนเก่าทักคุณมาแล้วมันทำให้คุณเนี่ยเปิดวาร์ปย้อนเวลาไปสู่โมเมนต์ที่มีคนเก่าๆแล้วเขาอาจจะทำร้ายคุณมากๆอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีมากๆและทำให้คุณมารู้สึกนอยกับความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในปัจจุบันคิดว่าน่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะ ขอดูไพ่คำแนะนำหน่อยนะคะ เออ อยากจะบอกคุณว่าหนึ่งคุณต้องทำให้ดีที่สุดในทุกๆความสัมพันธ์ทำให้ดีที่สุดในที่นี้คืออะไรบางครั้งในเดือนนี้นกอยากให้คุณลด การใช้ความรู้สึกอยากให้คุณใช้สมองมากกว่าหัวใจในความสัมพันธ์นี้ไปก่อนไม่รู้คือมันมันอาจจะทำยากเพราะคุณเป็นธาตุน้ำและธาตุน้ำเนี่ย มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนำจิตใจนำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ออกมาบอกว่าเป็นไปได้นะอยากให้คุณแบบ พิจารณานิดนึงกับคนคนนี้เพราะไพ่ออกมาบอกว่าตัวเขาเนี่ย ชอบคุณแบบไม่มีเงื่อนไขอะนะคะแล้วสองไพ่ออกมาบอกว่าอยากให้คุณทำให้ดีที่สุดอย่างน้อยมันมีความสัมพันธ์หนึ่งที่เป็นความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแล้วอยากให้คุณลองที่จะเปิดใจให้เขาดูนะคะ นกเนี่ยไม่กลัวคนใหม่ของคุณ นกกลัวคนเก่านะคะ เออเพราะเขาเอา energy ที่มัน toxic มาให้คุณ อ่ะไปลุยกันต่อนะคะกับคนมีคู่ชาวราศีมีน คนมีคู่ชาวราศีมีนคะมันเหมือนก่อนหน้านี้เราไม่แน่ใจว่าคุณกับคู่อ่ะมีปัญหาในเรื่องของหนึ่ง ไม่ใครก็ใครอาจจะชอบทำนิสัยเด็กๆในความสัมพันธ์หรืออาจจะมีคนเก่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกันในความสัมพันธ์นะคะแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมัน toxic หรือมันมีปัญหาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันผ่านมาละนะคุณผ่านกันมาได้แล้วและผ่านกันมาได้ดีด้วยนะคะเอ่อทีนี้คู่ของคุณมันมีปัญหาในเรื่องของการ tricky มีใครคนนึงในความสัมพันธ์ที่พูดเรื่องจริงฮะแต่พูดไม่หมดนะคะพูดจริงอ่ะแต่พูดแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะขอดูหน่อย ในเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอให้เป็นโมเมนต์ดีๆเถอะ เออในเดือนมิถุนายนความสัมพันธ์ของคุณนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงชาวราศีมีนคือนกว่าไม่มีหมอดูคนไหนอยากอ่านไม่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมันขึ้นมาเราจำเป็นจะต้องอ่านระมัดระวังในเรื่องของการพูดหยุดนิดหยุดงอนหรือยุติความสัมพันธ์หรือขอสเปซขอพื้นที่ในความสัมพันธ์นิดนึงถ้าไม่ได้คิดอยากจะจบจริงๆพยายามอย่าพูดคำนี้นะคะไพ่มันขึ้นว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีคำนี้ออกมาจากปากคุณไม่ก็คู่โดยออกมาเพราะงอนออกมาเพราะน้อยใจออกมาเพราะรู้สึกว่า อยากจะได้การเอาใจใส่ที่มากกว่านี้อยากได้การดูแลที่มากกว่านี้คือพูดเพราะว่างอนนะคะแต่ทีนี้คำนี้มันเป็นคำที่อาจจะต้องห้ามนิดนึงในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าไม่คิดอยากจะเลิกจริงๆอย่าพูดนะคะ ขอดูหน่อยว่าคู่ของคุณเขารู้สึกไงกับคุณเอาคู่ของคุณก่อนเขารู้สึกไงกับคุณคะ คู่ของคุณเนี่ยเขารักคุณมากนะไพ่มันขึ้นว่าตัวเขาหลายๆครั้งเขาก็ปรี๊ดแตกเหมือนกันนะคะแต่เขาพยายามที่จะหนึ่งอดทนในความสัมพันธ์นี้เพราะมันมีความรักอยู่ตรงนี้คู่ของคุณเขาคิดและพิจารณาความสัมพันธ์นี้เยอะมากเขาพยายามไปในความสัมพันธ์นี้แบบระแวดระวังให้มากที่สุดระวังคำพูดเขาให้มากที่สุดในการที่จะอยู่กับคุณตัวเขาอะหลายๆครั้งเขาอยาก move on นะหลายๆครั้งเขาอยากแบบไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้แต่เขาทำไม่ได้อะนะคะขอดูหน่อยแล้วคุณล่ะคะ เอาคุณนะคะคุณรู้สึกไงกับคู่ ตัวคุณเนี่ยอยากไปในความสัมพันธ์นี้แบบช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปไพ่ขึ้น The Empress คุณเอาคนคนนี้ไว้ขึ้นหิ้งอยู่แล้วล่ะคนนี้คือที่สุดคนนี้คือ the best ของคุณอยู่แล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณให้ใครเป็นที่หนึ่งแต่ชาวราศีมีนบางคนคุณ มีการทำอะไรลับหลังคู่นะคะ แต่ก็ไม่วายคู่ก็จับได้ทุกทีนะคะหรือเรื่องมันก็โป๊ะแตกออกมาทุกทีทีนี้ชาวราศีมีนตัวคุณพยายามลึกๆแล้วพยายามปรับตัวนะคะลึกๆแล้วคุณพยายามปรับตัวแต่มันเหมือนแบบ บางทีบางอย่างมันก็เป็นมานานน่ะนะคะหรือบางทีบางอย่างมันเป็นตัวคุณไปแล้วในบางส่วนมันเลยทำให้กว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือกว่าจะกลับไป เป็นอะไรที่มันดีขึ้นมันค่อนข้างยากนิดนึงนะคะนกขอดูหน่อย ไม่แน่ใจอาจจะเป็นราศีมีนบางคนที่เคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาหนักๆเลยมันทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ความเชื่อมั่นในความรักมันน้อยลงขอดูหน่อยนะคะ คุณจะทำไงเขาในเดือนนี้ Judgment นะคะ The Fool นกว่าคนที่น้อยใจเป็นคู่คุณมากกว่าไม่ใช่คุณ ไพ่มันขึ้นว่าคุณ เออ คุณสองคนมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากันเพราะมันมีแนวโน้มที่อาจจะมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ทำให้คุณมีปัญหาหรือคุณอาจจะมีปัญหากันเพราะมีใครคนหนึ่งที่รู้สึกไม่ถูกเติมเต็มในความสัมพันธ์นี้นะคะมันเลยทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์นี้ ขอนกดูหน่อยนะว่า คู่ของคุณนะเขาจะทำยังไงกับคุณชาวราศีมีน ตัวเขามีเกณฑ์ที่จะพูดอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นการแบบ อาจจะน้อยใจ อาจจะตัดพ้อในความสัมพันธ์นะคะ แต่ทีเนี้ยตัวคุณน่าจะง้ออยู่แล้วล่ะ ชาวราศีมีนนะ ไพ่มันขึ้นว่าตัวเขาอาจจะบอกว่ากลับไปเป็นเพื่อนกันไหม หรือเป็นเพื่อนกันดีกว่าไหม เป็นเพื่อนกันน่าจะโอเคกว่าอะไรประมาณเนี้ย น่าจะพูดอะไรลักษณะเนี้ย หรืออาจจะพูดว่าขอออกไปอยู่ที่อื่นได้ไหม ไม่อยากอยู่ด้วยแล้ว บางคนอยู่ด้วยกันไงคะ ขอออกไปอยู่ที่อื่นได้ไหม ไม่อยู่ด้วยแล้ว ไม่ work แล้ว อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้ เอ่อ ขอดูเอาคำหน่อยสิ อ่า พูดไปเพราะอารมณ์นะคะ เป็นไปได้เนี่ย อย่าพูดนะ เพราะสุดท้ายเราก็ทำไม่ได้จริงๆอย่างที่พูดนั่นแหละนะคะ คือมันเหมือนแบบพูดไปแล้ว แต่กลายเป็นว่า สุดท้ายแล้วมันก็ง้องอนกันกลับมาเนี่ย เห็นไหม งอนกันได้ไม่นานนะคะ งอนกันได้แป๊บเดียว แล้วก็ง้อกันกลับมาสุดท้ายจนได้ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้เอาเวลาเนี่ยนะคะ เอาเวลาที่มาทะเลาะกันในเรื่องกระจุงกระจิง แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแคร็กเนี่ย มาแบบหาเวลาไปเที่ยวกันดีกว่า หาเวลาไปเดทกัน หาเวลาไปใช้เวลาร่วมกันดีกว่านะคะ ชาวราศีมีนนะ ขอดูไพ่หน่อยสิ ไพ่ special มาบอกว่ายังไงบ้างนะคะ ไพ่ special ออกมาบอกคุณว่า เออ คู่คุณน่ะงอน เขาเศร้านะคะ เขารู้สึกว่า เฮ้ย บางทีแบบ เขาไม่ได้รับการเอาใจใส่เท่าที่ควรนะคะ บางทีเนี่ย เขาเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับความสัมพันธ์นี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวราศีมีน ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากจะเปย์คู่ด้วยอะไรก็ตามนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เปย์นะ บางคนอาจจะได้เปย์คู่ด้วยของมีค่านะคะ นี่ความสัมพันธ์ของคุณยังต้องเรียนกัน เรียนรู้กันต่อไปอีกเยอะในความสัมพันธ์ทั้งคุณและเขา แต่นกบอกได้เลยนะ มันยังมีความศรัทธาซึ่งกันและกัน มันยังมีความอยากไปต่อซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์ของคุณกับคู่นะคะ นกขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์หน่อยสิ พิจิกนะคะ มังกร เมษของเขาอาจจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะ พิจิก มังกร แล้วก็เมษ ขอนกดูไพ่ บรรยากาศความรักหน่อย Go for it นี่อาจมีเกณฑ์ได้เปย์นะ อาจมีเกณฑ์ที่จะได้เปย์จริงๆค่ะ อาจจะซื้อของง้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ไพ่ออกมาบอกว่าลุยนะ ทำงานหนักนิดนึงในความสัมพันธ์นี้ และเป็นไปได้ในอะไรที่มันเป็นอดีตในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ปล่อยๆไปได้แล้ว อย่าไปโฟกัสมันมากจนเกินไป เพราะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมัน toxic เพราะฉะนั้นเป็นไปได้นะ นกอยากให้คุณนะคะ อยู่กับปัจจุบันในความสัมพันธ์กันให้เยอะๆ ทำงานในความสัมพันธ์กันให้เยอะๆนะ ขอไพ่คำแนะนำหน่อย เออ อยากให้คุณทำให้ดีที่สุดอะในทุกสถานการณ์ ไพ่ใบนี้ออกมาอีกแล้วนะคะ ทำให้ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ และความสัมพันธ์นี้เนี่ย ไพ่มันขึ้นประมาณว่าอยากให้คุณเนี่ยใช้ความแบบ ความเข้มแข็งอะในการประคับประคองความสัมพันธ์ของคุณไปนะคะ แล้วข้อสุดท้ายก็ออกมาบอกว่าเนี่ย คนคนนี้ที่เข้ามา เขาส่งมาเพื่อที่ทำให้คุณเรียนรู้ ส่งมาเพื่อที่เขาจะเป็นคนที่ดีมากๆในชีวิตคุณหรือพยายามที่จะเข้าใจคุณมากๆ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ ในเมื่ออะไรที่มันเป็นอดีตที่เคยเจ็บช้ำหรืออะไรที่มันเป็นอดีตที่มันเคยแบบ มันล้มไปแล้วหรือมันไม่ work ไปแล้วอะตัวคุณเองก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปทิศทางที่ดีขึ้นนะ ตอนนี้คุณเริ่มใหม่แล้ว คนใหม่แล้วนะคะ ทำให้ดีนะ โอเค จบไปแล้วนะคะกับคลิปราศีประจำเดือนมิถุนายน เดี๋ยวเราไปเจอกันในเดือนหน้า วันนี้นกต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจกับ Channel Bird Eye View วันนี้พี่นกไปแล้ว สวัสดีค่ะ